สารแหน่
เดี๋ยวต้องมาเรียกกัน
มั่งมีสีสุข คิดประสงค์สิ่งใดให้สมความปรารถนา รับองค์ไทจือเอียจากคณะงิ้วไซ้ย่งฮงแล้ว ขอให้ลูกหลานของท่านนั้นเป็นเจ้าคนนายคน หนีบ้วยเสียซิงทับเสียสิงอึงบ่วงสื่ออยู่อี ทีกงปอห่อสิ่งที่เกี่ยงคางแกเมืองเพงอัง ชุบยิบเพงอังโป้โป้เก๋าเซง เหล่าส่งเตี้ยสิงแส ตับเสียทีกง ท่านเป็นโปรโมเตอร์เขาทรายแกลเล็กซี่นะฮะ เมื่อก่อนนี้เขาทรายต่อยนี่ รถไม่ติดครับ นะฮะ แล้วก็ไม่มีใครออกจากบ้านเลย
มั่งมีสีสุขอายุมั่นขวัญยืน คิดเงินขอให้ได้เงิน คิดทองขอให้ได้ทอง คิงเกียร์คิงเกียร์วัวไซตัวทำเพลงอ้างเฮงเฮงรวยรวย
ทีกงปอหอเหล่าส่งเตี้ยสิงเสหับแกเพงอังเฮงเฮงรวยรวย สิ่งที่เกี่ยงคังแกเมืองเพงอังไฉง่วงกวงจิ่งนะครับ
โอเค เสร็จแล้ว
ทีกงตัวทีเจ็กแม่
เอาขึ้นมาได้
ทีกงปอหอ
มา
แบกิมลิมสิงแสหับแกเพงอังชุบยิบเพงอังเซงลี่ตัวถัก เกียร์ตังติ๊กชายเกียร์ไซติ๊กปอ เจ็กมีสี่กุยยิกยิกข้อเฮงเฮงห่วงสื่อเฮง โป้โป้เก๋าเซง
เรากำลังอกหัก เดี๋ยวกลับมาคืนนี้
มั่งมีสีสุข อายุมั่นขวัญยืน คิดเงินขอให้ได้เงิน คิดทองขอให้ได้ทอง คิงเกียร์คิงเกียร์วัวไซตัวทำเพลงอ้างเฮงเฮงรวยรวย
ทีกงปอหอแบกิมลิมสิงแสเฮงเฮงรวยรวยสุขภาพแข็งแรงตบมือดังๆให้ท่านสักครั้งนะครับ
มาถ่ายรูปนะมา
ที่ท่านได้ร่วมถวายงิ้วให้กับทีกงนะฮะ ยิ่งทำก็ยิ่งได้ ยิ่งไหว้ก็ยิ่งรวย
ถ่ายรูปกันหน่อย
รวยแล้วก็ขอให้รวยขึ้นไปอีกมีแล้วก็ขอให้มีขึ้นไปเยอะๆนะครับ
อายะสองอายะสอง